แต่เคยคิดไหมครับพี่น้อง ว่าทำไม เราเรียนศาสนาแต่ทำไมยังอยู่ในวงการมัสยิดมุสลิมติดยามุสลิมค้ายา มุสลิมไม่ละหมาดเรื่องฮิญาบไม่ต้องถาม เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่จะเฮ ใครโง่ขนาดไม่รู้ว่าละหมาดเป็นฟัดดัว มีใครโง่ขนาดไม่รู้ว่าติดยาเป็นบาป เลยบอกว่าไม่มีใครใจไม่มีใครไม่รู้ สายเว้นสกอยมุสลิมะ มีไหมสกอยมุสลิมะ มีไหมครับ มีไหม มี นะเสื้อดำกางเกงเดฟรองเท้าหูหนีบแต่ชื่อไอ้มะมีไหม มีไม่รู้หรอครับว่าบาปไปอย่างนั้น รู้ ถามตัวเราที่นั่งตรงนี้ถามจริงๆมะเพิ่งละหมาดครบห้าเวลากี่ปี กี่ปีเองเพิ่งละหมาดครบห้าเวลานะครับพี่น้องนี่ถามฝั่งมานะฝั่งย่อนี่หนักเลย ฝั่งบังนี่ยังหนักเลยถามเราสิพี่น้องเพิ่งละหมาดครบห้าเวลาจริงๆกี่ปีนั่นแหละเกณฑ์บาเลกเรา45เพิ่งกลับฟันหมดปากแล้ว และตอนนี้ฟันหมดง่ายด้วยนะครับ20ไปหมดแล้วฟันหน้าอย่างเดียว นะมันแรงของมันแรงมันกินหมดเลยฟันข้างใน นะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเดียวเราไม่รู้จักอัลลอฮ์ ไม่แปลกที่นบีเปลี่ยนสังคมมักกะ เริ่มอันดับแรก สังคมซินา สังคมฆ่ากัน สังคมไม่มีอารยธรรมอะไรเลย สังคมแห่งความชั่วร้ายสังคมญาฮิลียะห์นบีเปลี่ยนด้วยคำเดียวพี่น้องกูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นบีไม่เริ่มกับละหมาดใช่หรือไม่นบีอยู่ข้างกะบะห์ใช่ไหมครับนบีดาวะแรกๆที่มักกะห์กะบะห์มีหรือยัง มีแล้วทำไมไม่เริ่มด้วยฮัจญ์ ทำไมนบีไม่เริ่มด้วยซะกาต ทำไมนบีไม่เริ่มด้วยการถือศีลอด ทำไมนบีไม่เริ่มด้วยการญิฮาด แต่ทำไมนบีเริ่มกับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ซอฮาบะห์ยังกินเหล้า คนยังทำมัสยิดนบีขออย่างเดียวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นบีต้องการอะไร ไม่ได้ต้องการท่อง ไม่ได้ต้องการให้ท่องจำแต่ต้องการให้เข้าใจ ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่กล่าวคืออะไร ล้างหัวใจซอฮาบะห์ จนสะอาด จึงบรรจุเรื่องละหมาดลงไปได้ ซอฮาบะห์เมื่อใจมีอัลลอฮ์กลัวอัลลอฮ์เต็มร้อย ไม่ต้องรอนบีใช้ ซอฮาบะห์พร้อมจะทำทันทีพี่น้อง ซะมิอ์นาวะอะตอนา ฉันได้ยินแล้ว และเราจะปฏิบัติตามคือสองคำพูดที่ซอฮาบะห์พูดเวลานบีใช้ ของเราอะครับซะมิอ์นาเราได้ยินแล้ววะอัศอยนาและเราก็ไม่ทำแล้ว เราได้ยินแต่เราไม่ทำจริงไหม ผมแรงตายนะ จริงไหม จริงไหมครับ จริง นั่นคือหัวใจเราวันนี้เด็กติดยาเลิกติดยาไม่ได้ ผมไม่อยากพูดว่าผมท้าพนันนะครับ ผมเอาหัวเป็นประกันก็ได้ พูดวันนี้แล้วจนวันตาย ถ้าเด็กคนนี้ไม่อีมานต่ออัลลอฮ์ ไม่เชื่อมั่นในอัลลอฮ์ และไม่กลัวอัลลอฮ์ มึงเลิกยาไม่ได้เด็ดขาด ถึงมึงเลิกได้มึงก็เลิกแบบไม่มีคุณภาพ เลิกไม่ได้ เพราะมันไม่รู้ว่าจะทำเพื่อใคร